เทศบาลตำบล เทศบาลเมือง และเทศบาลนคร หมายถึงอะไร มีลักษณะอย่างไรนะครับ ซึ่งการแบ่งประเภทของเทศบาลตามพระราชบัญญัติเทศบาลพุทธศักราช 2496 แก้ไขเพิ่มเติมถึงฉบับปัจจุบันเนี่ยนะครับ เขาแบ่งประเภทเทศบาลออกเป็นเทศบาลตำบล เทศบาลเมือง และเทศบาลนครนะครับ ทีนี้มีความแตกต่างกันอย่างไรนะครับ ในมาตรา 9 เทศบาลตำบล เทศบาลตำบลนั้น ก็ได้แก่ท้องถิ่นซึ่งมีประกาศกระทรวงมหาดไทย ยกฐานะขึ้นเป็นเทศบาลตำบล นะครับ ซึ่งประกาศนั้นก็ให้ระบุชื่อและเทศบาลเอาไว้ด้วย เขากำหนดไว้เพียงเท่านี้นะครับ แล้วก็เป็นเทศบาล ที่เล็กที่สุดนะครับ ขนาดเล็กที่สุดในเทศบาลทั้ง 3 ประเภทนะครับ ต่อมาเทศบาลเมืองนะครับ ในมาตราที่ 10 เทศบาลเมืองนั้นก็ได้แก่ท้องถิ่นอันเป็นที่ตั้งศาลากลางจังหวัดนั่นเองนะครับ ถ้าเป็นที่ตั้งศาลากลางจังหวัดนะครับ แล้วก็เป็นเทศบาลเมืองได้นะครับ หรือ นะครับหรือถ้าไม่ได้เป็นที่ตั้งศาลากลางจังหวัด ก็คือท้องถิ่น ที่มีชุมชนที่มีราษฎรตั้งแต่ 10,000 คนขึ้นไปนะครับ และก็มีรายได้พอควรแก่การที่จะปฏิบัติหน้าที่ อันที่จะต้องทำตามพระราชบัญญัตินี้นะครับ เพราะฉะนั้นเทศบาลเมืองเนี่ยก็เป็นที่ตั้งของศาลากลางจังหวัด หรือ อาจจะมีชุมชนหรือมีราษฎรตั้งแต่ 10,000 คนขึ้นไป แล้วก็มีรายได้เพียงพอแก่การที่จะปฏิบัติหน้าที่ที่ต้องทำตามพระราชบัญญัตินี้นะครับ ทีนี้ประเภทสุดท้ายนะครับก็คือเทศบาลนครนะครับ เทศบาลนครเนี่ย ตามมาตรา 11 นั้นก็หมายถึงท้องถิ่นชุมชนที่มีราษฎรตั้งแต่ 50,000 คนขึ้นไป และก็มีรายได้พอควรแก่การที่จะปฏิบัติหน้าที่ที่จะต้องทำตามพระราชบัญญัตินี้นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นเทศบาลนครก็ถือว่า เป็นเทศบาลที่มีขนาดใหญ่ที่สุดใน 3 ประเภทนี้ ก็คือมีราษฎรตั้งแต่ 50,000 คนขึ้นไปนะครับ